สวัสดีครับ ผมเพชรเด็กชายคุณาจ่างสีครับ เด็กอาสาสร้างสื่อ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มกราคม 2567 ครับ เรียกได้ว่าขึ้นปีใหม่กันแล้วนะครับ ในปีนี้เป็นปีมังกรนะครับ ปีที่แล้วเป็นกระต่ายก็ไปแล้ว ปีนี้ปีมังกร ขอให้เพื่อนๆผู้ชมนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็โชคดีนะครับ จะทำอะไรก็ขอให้โชคดี รวยมั่งคั่งนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพดี แข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ ขอให้มีความสุขกับปีนี้ครับ ผมเพชรเด็กชายคุณัชญ์ จ่างสีรายงานครับ สามารถติดตามข่าวกิจกรรมดีๆ ได้จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ